สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูลาบเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีเนื้อวัวนะคะ สับเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตับหวานแล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะคะ ข้าวคั่ว ผงนัว พริกป่น น้ำปลา มะนาว ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยซอย วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ตั้งหม้อนะคะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะ พอหม้อเดือดสักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อลงไปรวนก่อนค่ะ เวลาที่เราจะลาบเนื้อนะคะ เราก็ต้องให้มีมันติดมาด้วยสักหน่อยนะคะ ลาบของเราถึงจะอร่อยนะคะ จะไม่แห้งเกินไปนะคะ ค่ะ พอเนื้อเริ่มสุกได้สักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ตับหวานกับผ้าขี้ริ้วลงไปค่ะ ค่ะ พอตับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยกหม้อลงเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรา รวนเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีและผักชีใบเลื่อยลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลาบเนื้อของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกับเมนูลาบเนื้อนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ